นะคะ เรามาอยู่ที่จุดชมวิว เนินเขาเอ้ยเนินนางพญาชื่อว่าจุดชมวิวเนินนางพญานะคะ มีตรงนี้เขาก็ เป็นไฮไลท์ของจุดชมวิวที่จันทบุรีเลยแหละ ที่นี่ก็จะมีทั้งหมู่บ้านชาวประมงเจดีย์กลางน้ำนะคะ แล้วก็มีจุดชมวิวที่1แล้วก็ที่2นะคะ คือ มันมีชื่อเสียงที่สุดแหละคนเยอะมากเลยนะคะดูสภาพแวดล้อม แล้วก็ ถ้าเราเดินมาดู ชมวิวเนี่ยเราก็จะเห็น เป็นอ่าว มีทัศนียภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย อันนี้คือจุดชมวิวที่1แล้วก็มีจุดที่2ด้านบน ซึ่งด้านบนน่าจะมองออกไปด้านล่างแล้วก็จะเห็น ถนน เส้นที่มันชื่อว่าเฉลิมบูรพา ใช่ไหมเอ่ย ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ชื่อมันยาวๆ แต่เป็นถนนเลียบชายหาดที่ มี คนบอกว่าสวยที่สุดนะคะ ตรงข้ามบริเวณจุดชมวิวก็มีร้านอาหาร แล้วก็มี ห้องน้ำให้เข้านะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่มีอะไรกินแล้วก็ไม่มีห้องน้ำแต่ว่าเพราะว่าเขาก็ทำเป็น commercial area เยอะพอสมควร แล้วก็จริงๆก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ ด้านบนแต่ว่าด้วยความที่ ช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวคนมาเที่ยวเยอะนะคะ รถก็ปริมาณที่จอดรถก็ไม่เพียงพอหรอก ก็เลยเห็นเขาจอดกันตรงบริเวณ เลนจักรยาน ตรงนี้เป็นไฮไลท์ที่เห็นกันบ่อยๆเลย ในภาพ ที่คนมารีวิวกันนะคะ ที่เป็นถนนเชื่อมไปฝั่งนู้นนะเป็นถนนที่บอกว่าเป็นถนนเลียบชายหาดอะ คนก็ถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันนะคะ จริงๆถ้าอากาศเย็นก็เป็นเลนจักรยานที่ดีเลยนะ สวยนะคะ สวยมากด้วย โชคดีที่ตอนนี้มันไม่ได้ร้อนมากนะคะ ก็คือ ตรงนั้นอะที่เราขับรถมา มันก็จะเป็นจุดเอาไว้ให้ถ่ายภาพเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นมามองจากจุดนี้แล้วมองลงไปข้างล่างมันก็จะเห็น ลายของถนนที่โค้งไปตามชายหาดนะคะ ก็สวยมากเลย เพราะว่า มันก็โค้งๆอะ แล้วก็ส่วนถ้ามองไปทางซ้ายก็จะเป็น ทางซ้ายเป็นอะไรมองไม่เห็น อ๋อ ก็เป็นชายหาด เป็นอ่าวโค้งๆนะคะ ก็สวยดี ระวังระวังข้างหลัง
เล่นวายอยู่แล้ว
เธอมีเวลาถ่ายภาพนิ่งให้เราไหม
ได้จบคลิปเลยแล้วเราปิด จบเลย
ฮะ ก็จบคลิปของจุดชมวิวเนินเขา เอ้ย จุดชมวิวเนินนางพญาแล้วนะคะ คือแนะนำให้มานะคะ เป็นจุดชมวิวที่ ต้องมาเลยของจันทบุรีนะคะ signature ของเขาอะ